ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนนะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศอยู่หอประทับนำกันครับผมเนาะ มื้อนี้วันที่ 13 เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่บ่ได้ยินเสียงมานาน ติดธุระเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาฟังว่าปู่สิมีหยังให้แนวทางพอมอล่ะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวจะอีกสักครู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศบนหอประทับนำกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ FC เข้ามาใหม่ บ่ทันได้กดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
มาขอพรจากปู่ มาขอโชคขอลาภ ขอโชคขอหมาน ปู่มาเปลี่ยนจากไก่ผู้นี้แขกขาดที่ขึ้นมาเด้อปู่เด้อ แม่นจะบอกว่าแม่นจะว่า
นะ นะ ว่า ไอ้นั่นน่ะ ไม่มาด่วน เสียงปู่ตายังมั่นคงอยู่ไหม ปกติ ฮัลโหล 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 โอ้ เสียงดังเลย เสียงดังฟังชัด วันนี้เป็นวันที่ 13 ม.ค. 2565
13 เหรอปู่
13 ม.ค. 13 บ่มั่นคง เมื่อใดมั่นคง พอเว้าดีๆ วันที่ 17 มั่นคงกว่ากัน วันที่ 17 มื้อฉันวันดี เออ มื้อลอตเตอรี่ออกนั่นล่ะ พอว่าท่าน เลขท้ายสองตัว แล้วก็มีเลขหน้าเลขท้ายด้วย แล้วก็มีรางวัลที่หนึ่งด้วย ว่าท่าน มื้อนั้นล่ะลูกหลานสิได้ปลดเปลื้องหนี้สิน ว่าท่านว่า ได้ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างอีพอเอ้ย ใจก็อยากเฮ็ดอยากสร้างนั่นล่ะ มันว่ามีเงินมีคำ แต่เงินสิใช้หนี้ก็ว่ามี เดี๋ยวนี้ใกล้สิฮอดเดือนต่อมาใกล้มาอีกแล้ว เขาสิได้ทวงหนี้อีกแล้ว ปีกายก็คือเก่า ปีใหม่ก็คือเก่า จักมันเป็นจังได๋ ดวงทิ้งก็ได้ ว่าซั่น ผู้ลางคนก็จ่มแล้วจ่มอีก ไปบ้านหลังไหนมีแต่คนจมนะ อ้าวจังหวัดอีหยังมารังปังแปง มีแต่คนจม ไปแต่ผู้ว่าทุกว่าหนักมีแต่ผู้ว่าบ่มี จักสิเอาเงินใช้ไปใช้แม่ว่าจัดว่า พิจารณาด่วนหน่อยพ่อว่าจ้ะ จังหวัดทุกแม่งหนักทุกหนักแล้วว่าเรานั่งเขียวนั่งเข็นกันอีกเลยพอว่าจ้ะ ผัวเมียกับถือกัน ทุกแล้วว่าแล้วทำทุกทำหนัก ได้ตั้งแต่การเกิดมาเป็นมึงเป็นเรื่องว่าจากผัวจากเมียต่อแทงกันเรื่องคู่มือคู่เวร อันไหนถือว่าประท่านพ่อหน่อยมีแต่ปล่อยมีแต่ตรงมีแต่เบามีแต่ด่าว่าคอย เก็บหอมรอมริบว่าคอยเบาคอยจากกัน มีแต่อยากได้คู่รังคนก็มีแต่อยากได้ขั้นว่าได้แล้วก็เป็นไปได้ตาม ขั้นว่าได้ก็ว่าอยากเทศว่าอยากทำการทำบุญ การกินการทานบางเพื่อบางที่อยู่ พ่อสอนให้ลูกให้ร้านหูจักกินหูจักทานหูจักเสียสละหูจักเข้าวัดฟังธรรมให้ใจเป็นกุศล ให้หูจักผิดชอบชั่วดีแยกแยะ บ่แม่นกูได้แต่กูจังสิเฮ็ดกูบ่ได้กูบ่เฮ็ดกูบ่ได้กูกระทาบกระแทงกูกระต้ม ไปทั่วที่ทั่วแบบมันบ่แม่นจังซั่นนะ การกินการทาน ให้เกิดจากจิตเกิดจากใจแม้แต่มีเงินบาทเดียวสลึงเดียวก็ได้บุญ ดูที่จิตของเขา ดูที่จิตของเขาเป็นกุศล พ่อจะให้ลูกทางบุญทางกุศล เพราะว่าโลกคู่มือนี่มันใจคับใจแคบเลยการเห็นแก่ตัว ทิ้งดีทิ้งเด่นกันไม่ร้ายคนใจแข็งใจแรง บ่คือว่าพบผู้น่ะคือไปจังไหนดูจังไหน นรกมีจริงสวรรค์มีจริงว่ามันพอตั้งว่าเรื่องร้ายของแท้เลยตายไปเวียนว่ายตายเกิด เกิดเป็นมนุษย์สุดแสนที่ สำบายที่ทุกข์ ให้ว่าชัดทุกหัวตน เชื่อถือในมีบุญวาสนาได้ว่าเกิดเป็นมนุษย์ ให้มาทาง กุศลทางบุญให้เกิดปัญญา ท้องแขนท้องขาด้วยบารมีเฮาถางมาชั่วเฮาสิได้มาเกิดเป็นคน ให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้รู้จักผิดชอบชั่วดี บ่แม่นว่าสิเอารัดเอาเปรียบกันอย่างเดียวเด้อลูกเด้อจิตใจเฮาก็ต้องมีศีลมีธรรมหวังเพื่อภพภูมิหน้า เฮาตายไป ทุกคนต้องผ่านแดนนรกแดนสวรรค์ทุกคน หนีว่าพ้น หนีว่าพ้นแม้แต่รายเดียว สิรวยล้นฟ้าก็ตาม คือความตายไว้บ่ได้ เพราะฉะนั้นเหลือแต่ความดี เหลือแต่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถ้าใครไม่อยากเกิด ก็ปฏิบัติให้มันได้สิลูก ให้มันบรรลุไปเลย ถ้าเฮาบ่อยากเกิด แต่ในเมื่อเฮาได้เกิดตายไปเฮาก็ได้เกิดเกิดเป็นหยังหูจักว่าบางคนก็เกิดเป็น สัตว์ บางคนก็เกิดเป็นมนุษย์ บางคนก็เกิดเป็นหมูเป็นหมากาเป็ดกาไก่ตรงนี้ บางคนก็เกิดเป็น คนแต่มีใจเป็นสัตว์ นั่น ให้ว่ามหาดามานขอบเงาสมอง เฮ็ดให้คิดว่าได้ ว่าหูจักแยกแยะคิดทอชั่วดี ตีพ่อตีแม่ขารั่นฟันแทงกัน จิตอำมหิตเป็นคือสัตว์นรกนอกเกิดเพราะฉะนั้น พ่อกับเพิ่งมาสอนลูกสอนนะ ให้หูจัก แบ่งแยกลูกให้หูจัก ในหมกในใจเฮาให้หูจักแยกแยะพิษถอดชั่วดีเพราะฉะนั้น ลูกหลานจงคำนึงจงจำไว้เถอะลูกเด้อแม่นว่ามีเงินมีคำก็อย่าไปขาร้านพันแท่ง อย่าไปรักเล็กขโมยน้อยลูก ต้องใช้สติและปัญญาของเรานะลูกนะทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะเกิดขึ้น เราทำดีแล้วได้ดีแน่นอนถ้าเราทำชั่วอีกไม่นานความชั่วจะปรากฏให้เราเห็นอย่าให้มารมาครอบงำ มารเราอย่างมารบาดมันคือเสียงดังใช่พอเราอย่างมาร มันพยายามโจมตีเลย พยายาม แนวได้ กูสิเฮ็ดให้มันได้ กูสิเฮ็ดให้มันว่าได้ดับได้ดีกูได้พยายามมารไปจังทันได้ครอบงำติดใจ เพราะฉะนั้นเขาเอาชนะมารในใจเขาซะก่อน เอาชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนที่จะเอาชนะคนอื่น จำไว้นะลูกเด้ออย่าให้ม่านมาขอบงำเขา อันใดว่าดับว่าดีว่าสิขอบงำมั้ง กูขี้ขาดว่าจำตื้นว่าจำตื้นว่าทำว่าล่ะ มันจะเข้าได้ดีขึ้นหนังหมูได้มา มันว่ามันธรรมดาได้กิเลสตัณหามันเป็นจังทันได้ เหตุให้เข้าลงคิดไปทั่วทิศทั่วแดน ถ้าผู้สติว่าดีแล้วค่อยเขไปกับมัน ให้เอาชนะใจตัวเองให้มันได้ ตั้งจิตลูกมึงถือมาใหม่ได้ มึงถือมาใหม่ได้กูนั่งเที่ยงที่เลย กูไม่ทน มึงจะมารูปแบบไหน มึงเอาชนะกูไม่ได้ เขาต้องคงคิดคงใจเหมือนกับเลขคือกัน เบาเรื่องเลขได้บาท เลขกูจังได้กระถือจังไหนกูกระถือขนาดว่าท่านถือได้ วาดไม่ม่านไว้แล้ว กูต้องถือ กูต้องถือ3 ตัว กูต้องถือ2 ตัว บอกท่านลงมือ แค่ความคิด นั่นน่ะ กิเลสตัณหามาของงำน่ะให้จังได้กูก็ได้กูต้องได้เงินแสนเงินล้านยกเข้าได้กูต้องเอาให้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมีมานะลูก มีมา ครอบงำในจิตใจเฮาเพราะฉะนั้นให้เฮารู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีในเมื่อเพิ่นให้มาแล้ว ประทานให้เฮามีตีนมีมือมีแขนมีขาใช้สติใช้ปัญญาใช้สมอง เข้าใจไหม ก่อนจะทำอะไรก่อนจะคิดตัดสินใจอะไรบ่แม่นได้เลขตรงไหนมากูซื้อหมด อาจารย์นี่ว่ากูซื้ออาจารย์นี่ว่ากูซื้อว่าตรงไหนกูเอา กูเอาทุกตัว เหลือตัวเดียวเรียบร้อยตัว พอดีออกตัวว่าซื้อนั่นแหละ นั่นแหละเบื้องดวงเฮาเลย ดวงเราเลข100ตัวถือ98ตัว ยัดตัวเดียว99ตัวว่าถือ ออกตัวนั่นค่ะ นั่นแหละดวงคน เพราะฉะนั้นบางเพื่อบางที่เฮาว่าท่านได้กินได้ท่านเฮาว่าท่านสะสมบุญ การเลยบ่ได้เลยบ่ได้บางเกิดได้ลูก เขาต้องรอดู บางเทื่อบางที่ก็คือทุกคู่หนัก ปูไปยังคือบ่ชอยกู คือชอยเจ้าภูเขาห่างเขาไม่ใช่ เขาฉางมากแล้วลูกเด้อ เขาสร้างสะสมบุญมา บุญเรากับบุญเขาไม่เหมือนกันไงลูก เราจะทำอะไรคิดเสียก่อน คิดเสียก่อน ค่อยตัดสินใจ เงินอยู่ในกระเป๋าเฮา บ่มีใครหลอกเขาได้นอกจากเราหลอกตัวเอง เราหลอกตัวเองว่ากูต้องรวย กูต้องมีเงินเป็นแสนเป็นล้านกูต้องถูกแทงแน่นอน คำแน่นอน คือคำปอแพ้คำแน่นอน ว่าวิ่งขั้นแน่นอนไม่กับว่าตาย เพราะฉะนั้น จงสังวรใจไว้นะก่อนจะคิดก่อนจะตัดสินใจ ให้แยกแยะมีเงินร้อยนึง ซื้อแค่50จงไว้50ให้ไม่ดูให้ไม่กิน แล้วอย่าให้เดือดร้อน เข้าใจโอเค
โอเคจ้ะปู่
เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น ปู บอกตรงๆนะ อยากได้คำเดียวว่าอยากได้คำอธิบาย ใครๆก็อยากได้ตรงใช่ไหม ทุกคนอยากได้ตรงหมด ไม่มีใครอยากเสียคนไหนไม่อยากไม่เลย บ่ไม่ใครอยากเสียเงินมิตรกูอยากได้ ในเมื่ออยากได้เนี่ย ทานหรือยัง กินทานหรือยัง ทำดีพอหรือยัง พิจารณาตัวเองดู ในเมื่อยังไม่กินยังไม่ทานใจยังไม่บริสุทธิ์ สิ่งดีๆก็ยังไม่เกิดขึ้น ต้องรอ รอคิว รู้จักบอกคำว่ารอคิว มันมีคิวไหนบ้างพ่อ งวดนี้คิวไหน งวดนี้คิวไหนออกก่อนบอกได้พอบอกได้พอคิวไหนออกก่อน ถึงรอคิวก็ได้นะคะนั่นแหละพ่อเขาได้วางรอคิว รอซะก่อน ดาวเฝ้าใจห้องมือนี่วันที่13 ยังไม่ใช่วันที่17เลย รอคิววันที่17คิวไหน รับฟังได้ไหมล่ะ ได้คือดูใช้ได้ได้ไหมล่ะ ได้แรงไปก้อนงูหลายไหม มันก็เมื่อหลายพันตัว บ่ฟังหน้าฟังหลัง มันไม่ตัวหลายหลายพอคิวหลายหลายพอ มันคิวปูที่ผาขาวบอกว่าปู มันคิวที่138แม่นก็ยังว่า คิวที่138ถูกต้อง เพราะว่ามันหอคิวที่138 เองยังก็ต้องรอคิวปูที่ผาขาวเขาก็ยังบอกเราได้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอคิว ถ้าไม่ถึงคิวทำยังไงก็ไม่ได้ ถ้าไม่ถึงเวลา บุญบารมีก็ไม่เกิดถ้าไม่ถึงเวลาก็ไม่ได้สร้างวัดสร้างว่าถ้าบารมียังไม่มาถึงก็ยังไม่ได้สร้าง แต่ ปู่ชีพขาวระบุไว้แล้วว่า จะให้สร้างใช่ไหม ต้องรอคิว อันนี้คือคิวประตูโขงใช่ไหมให้สร้างพอเท่าไหน เสร็จพอเท่าไหน
เจ็ด
พอเท่าไหร่ เริ่มสร้างพอ 65ใช่ไหม
จ้า
ให้สร้างพอ65ถึงแล้วเสร็จพอเท่าไหร่
73จ้ะปู่
โอเค ทำตามคิวไว้
จ้า
เพราะฉะนั้นให้ทำตามคิว ได้คิวว่าอะไร คิวทาง แดนนรกสวรรค์ก่อนประตูโขงไม่ได้เด็ดขาดต้องตามคิว คิวที่จะได้ช่างเดี๋ยวนี้ก็คือประตูโขงเริ่มช่างพศ65เสร็จพศ73 73 73เข้าใจ เข้าใจว่านั่งหลังว่า
ค่ะ
เข้าใจรู้แต่ว่าถือว่าค่ะ เป็นยังจังว่าถือว่ามา ทำตามคิว ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีคิว เป็นไปเพราะอะไรแต่เขาถือว่าเกิดกับยังรอบาดคิวอย่างไรแม่นบอก มาถึงรักเครื่องรักกลางบ่ได้พวกเราคนมารักเห็นว่าเกิดมาหาเราเจอว่ามีหอดหู พวกเราคนเกิดมาว่ามีหอดตา บัตรคิวเขาเป็นจังไร ก็เลยเกิดคนเป็นคนพิการไงไม่สมประกอบ เพราะฉะนั้นอยากให้มันสวยมันงามก็ตามคิวสิลูก คิวที่ปู่ชีปะขาวท่านระบุให้ไงลูก ก็พิจารณาดู ไม่มีอะไรมากมาย ไม่มีอะไรเกินความสามารถของมนุษย์ ไม่มีอะไรเกินความสามารถของเรา ถ้าเราอยากจะสร้างเราก็พูดเอาสิลูก เราก็อธิษฐานพูดจริงทำจริง อยากช่วยสร้างอยากสร้างบารมีให้ตัวเองเป็นเกาะกำบังให้เจ้าของ ให้ไม่ทางเดินทางนะ เพื่อภพภูมินะตายไปเฮาก็สิได้ไปพ้อภพภูมิที่ดี เวียนว่ายตายเกิดกลับมาเกิดเป็นมนุษย์คือเขามนุษย์บางเทื่อบางทีก็บ่สมประกอบเพราะว่าอยู่ที่บุญศีลทานของเฮา ทางมาดีได้ดีทางมาชั่วได้ชั่วผู้ลางคนก็เกิดมาเป็นคนที่โกงที่การผู้ลางคนก็เกิดมาบ่สมประกอบ มันเป็นหลายสิ่งหลายอย่างผู้ลางคนมีรวยเบิ่งฟ้าก็คือชีวิตไปบ่ได้ เป็นป่วยอยู่บ่เซาเป็นจังซั่น ด้วยบุญศีลทานตั้งแต่อดีตชาติบ่แม่นพ่อกำหนดมาคือเฮากำหนดชีวิตเฮาเองเราสร้างด้วยตัวเองเราสร้างบาปด้วยตัวเองเราก็ต้องได้รับสิลูก ไม่ใช่คนอื่นสร้างนะ ตัวเราเป็นคนสร้างเพราะฉะนั้น ต้องทำดีคิดดีทำดีรอคิวต่อไป เพราะว่าวันที่17วันก็มีคิวแล้วคิวปู่ชีปะขาวก็ระบุให้ลูกให้หลานแล้วแต่ได้สร้างประตูโค้งเริ่มสร้างวันที่เท่าไหร่ เริ่มสร้างวันที่17เริ่มสร้างวันที่17พ.ศ. 65มาเลย ใช้ได้เริ่มสร้าง หวยออก17นะพ่อ ก็เริ่มสร้าง17เลยมาเลย หวยออกวันที่17นะพ่อก็เริ่มสร้าง17เลยพ่อก็ว่าอย่างนี้พ.ศ. 65 2565ก็เริ่มสร้างงานเข้าใจไหม แต่ให้ลูกหลานเริ่มสร้างเพราะว่าถ้าออกวันที่17มันก็เริ่มสร้าง17นั่นแหละมันถึงจะถูกต้องใช่ไหม
จ้าปู่
เพราะฉะนั้น นักเรียน ทั้งหมดต้อง กระดาษดินสอขึ้นมา เริ่มสร้าง17 พ.ศ. 2565 จบข่าว ว่าร้านมันเก็บข้อ